ชาติซะอีกนะคะเราไปติดตามจากรายงานของคุณรัชดาพรค่ะ
ตอนนั้นเองที่มีคสช.เนี่ยเราก็ได้ทำหนังสือถึงศูนย์ดำรงธรรมแล้วก็ทำหนังสือถึงทางกองทัพภาคที่2ให้ลงมาตรวจสอบเพื่อให้ความเป็นธรรมกับพื้นที่ก็ได้ข้อสรุปว่าวังน้ำเขียวเนี่ยต่างจากที่อื่นเพราะมันมีหลักฐานการตั้งถิ่นฐานที่ชัดเจนมาก
ป่าไม้ที่เขียวขจีขึ้นเต็มภูเขาในเขตอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาที่เห็นอยู่นี้เกิดจากความร่วมมือของราษฎรคนวังน้ำเขียวและภาคเอกชนที่ร่วมกันปลูกป่าขึ้นมาก่อนจะประกาศเป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลานเมื่อปี 2524 และนี่ก็เป็นหลักฐานที่ยืนยันได้ว่าชาวบ้านอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านสุขสมบูรณ์มาตั้งแต่ก่อนที่จะมีการประกาศเป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลานเพราะมีทั้งใบทะเบียนบ้านแบบเดิมและก็ใบพบท.6 หรือใบเสียภาษีดอกหญ้ามาตั้งแต่ปี 2517 ใบพบท.6 ซึ่งหมายถึงทะเบียนที่ดินเพื่อจัดเก็บภาษีบำรุงท้องที่และใบเสร็จรับเงินบำรุงท้องที่ที่เห็นอยู่นี้แม้จะไม่สามารถเป็นสิ่งชี้ชัดได้ว่าที่ดินที่ชาวบ้านอาศัยอยู่จะเป็นของครอบครัวนี้แต่ก็เป็นสิ่งยืนยันได้ว่าการประกาศพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลานปี 2524 ทับซ้อนหมู่บ้านของประชาชนที่เคยอาศัยอยู่ก่อนเป็นจำนวนมาก และในเอกสารทะเบียนบ้านซึ่งออกโดยกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยให้กับนายหนูพรอันแสงบ้านเลขที่ 208 ตำบลวังน้ำเขียว อำเภอปักธงชัยเมื่อปี 2520 หลังจากพื้นที่แห่งนี้ถูกประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติแล้วชาวบ้านที่เคยอาศัยอยู่เดิมถูกดำเนินคดีข้อหาบุกรุกพื้นที่อุทยานกว่า 300 คดีจึงเกิดคำถามตามมาว่าหากราษฎรบุกรุกที่อุทยานเหตุใดหน่วยงานราชการถึงออกทะเบียนบ้านให้ สมพรพรอันแสงผู้ใหญ่บ้านสุขสมบูรณ์เล่าว่าตั้งแต่จำความได้ก็อาศัยอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้และเห็นการใช้ชีวิตที่ไม่ต่างกับเกษตรกรทั่วไป
เมื่อก่อนเองชาวบ้าน ทำ ไร่ ทำการเกษตรนะครับแล้วก็ ตั้งแต่มีการประกาศเขตอุทยาน ก็ ถูกอพยพลงมา แล้วก็ตั้งหลักฐานที่ ทุกคนทุกหน่วยงานที่ยอมรับกัน นะครับแล้วก็ ใช้ชีวิตทำการเกษตรเหมือนเดิมหลังจากนั้นมาก็ มีการจับกลุ่ม คนส่วนใหญ่ในชุมชนนะครับเป็น หลังจาก การทำไร่ทำสวนเสร็จก็จะเป็นอาชีพรับจ้างก็ส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ หลังจาก เกิดผลกระทบก็จะ อพยพนะครับคน ข้างในนะครับพาลูกพาหลานออกไป หางานทำที่ข้างนอกนะครับ
จากการพูดคุยกับคนดั้งเดิมที่อาศัยมานานกว่า 50 ปีบอกว่า เริ่มแรกชาวบ้านอาศัยอยู่บนยอดเขาสูงและดำเนินชีวิตโดยการทำไร่เลื่อนลอย แต่เมื่อประกาศเป็นพื้นที่อุทยานก็ได้อพยพลงมาอยู่เชิงเขา
ก็รู้สึกเสียใจอยู่แล้วเนาะ <laughs> มันที่ให้เขาก็ว่าถือป้าไม่นี่เสียให้เขาไปแล้วก็ยับให้แล้วก็พันว่า แล้วมาขอยับอีกก็ยับมาให้อีกแล้ว ก็จนเบิดให้ซื่อๆอันอยู่ต่อไปต่อมาได้ยินคนหนึ่งเขาเสียเอาออกไปมาป้าก็เสียเอาออกไปอยู่ใส่ระบาดนี่ที่มีที่ใส่ละให้อยู่ว่าซั่นเฮียนก็ มาอยู่เฮ็ดจนเป็นหลังเป็นนั่นแล้วที่ไปอยู่ใส่ละที่เฮ็ดจังไดระบาดเนี่ยก็ว่าอยู่ย่านอยู่วันเถาะเฮ็ดก็จะไปทางไหนอีกเท่าปานนี้แล้ว ตายเป็นตายว่าซั่น อะไรออกกูจะบอกฟังกูเลยเหรอ
ผู้ตรวจการก็มาตรวจสอบข้อมูล และก็สรุปว่าไอ้พื้นที่วังน้ำเขียวเนี่ยของไทยสามัคคีเนี่ย มันมีปัญหาการประกาศเขตอุทยานที่ผิดพลาดจริง จากหลักฐานการตั้งถิ่นฐานไม่ว่าบ้านวัดโรงเรียนแล้วก็สบกอยู่นั้นอีก 50,000 ไร่ ผู้ตรวจจึงมีมติว่าในกรณีวังน้ำเขียวเนี่ยควรเร่งตาพระราชกฤษฎีกาปรับปรุงแนวเขตสมัย ไทยสามัคคีวังน้ำเขียวเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้มติครม. 30 มิย41 ในการพิสูจน์สิทธิ์ได้
รัชดาภรณ์ ม่วงธรรม